อ่าครับเริ่มแล้วครับนี่ ดูไปเรื่อยๆครับดูความการปลูกต้นไม้สวยงามครับนี่เลย ปลูกก้อนหินลงไปหน่อยนี่เลยมานี่ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับตรงนี้จะใส่ดอกไม้หรืออะไรสักอย่างนี่นี่มาแล้วครับพี่น้อง ปูหญ้าแล้วครับ ปูหญ้า นี่มะนาวปลูกไว้ตรงนี้เลยนี่สวยงามครับสวยงาม นี่เลยจำเลยครับนี่เลยมะนาวลงดินไปแล้ว นี่ สวยงามครับสวยงามอ่า ปูหญ้ายาวเลยครับนี่เลย เมื่อก่อนเคยเป็นนี่เลยอ่ะดีครับดีดีเดินมาก็สวยงามครับเออนี่ เป็นสักเป็นส่วนหน่อยสนามเปตองอันหนึ่งนี่ ตรงนี้ก็น่าจะทำอะไรสักอย่างไม่แน่ใจแล้วครับนี่ เมื่อก่อนเคยเป็นสวนผักเอาละเป็นสวนหย่อมคือสวยสวยสวยคล้ายๆสวนจตุจักรหน่อยครับเหมือนเลยคล้ายๆกันเลยครับโปรเจกต์นี้คือโอเคเลยครับ ที่นั่งกินกาแฟกาแฟเอาว่ากันไป สถานที่ราชการครับผมเอาละ นายเขาทำดีครับสวยงามครับคนสวนทำได้ดีมากครับผมโอเคสวยสวย สวยได้เรื่องเลยครับผมโอเคอ่าขอบคุณนะครับอย่าลืม กด subscribe ด้วยนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ